สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเอมี่ก็กลับมาถึงที่ไทยแล้วนะคะ มาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ แต่ก็คือพอมาถึงก็ไม่สบายเลยนะคะ เลยไม่มีเวลาออกมาทำคลิปเนาะ และอย่างเสียงไม่มีด้วยนะคะ เจ็บคอค่ะ เป็นหวัดเนาะ ก็เนื่องจากสภาพอากาศอะค่ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ปากีสถานก็คือจะหนาวมาก แล้วก็แบบแตกต่างจากที่นี่นะคะ พอมาถึงที่นี่คือร้อน แล้วก็ฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ป่วยยาวเลยนะคะ ป่วยนานเลยเนี่ยก็เพิ่งดีขึ้นมานะคะ เพิ่งเริ่มจะ มีเสียงแต่ก็ยังไม่ หายดี 100%นะคะ ก็หลายๆคนก็จะคิดถึงเนาะค่ะวันนี้นะคะเอมี่ก็ มีคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ค่าเงินไทยกับปากีสถานนะคะ ปัจจุบันนะคะล่าสุดที่เอมี่เช็คนะคะก็คือ อัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ 1 บาทไทยต่อ 5 รูปีปากีสถานนะคะ อันนี้คือตีเป็นเลขตัวกลมๆเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีหลักเป็นเลขทศนิยมบ้างนะคะ ที่แบบ 5.2 5.20 5.30 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวทศนิยมของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะ ก็คือถ้าเงินไทยเป็นปากีสถานเนี่ย ตีเป็นเลขตัวกลมๆ ก็คือจะอยู่ที่ 1 ต่อ 5 รูปีปากีสถานนะคะ ค่ะ แต่ว่าในการแลกเปลี่ยนคือจากเงินปากีสถานเป็นเงินไทยนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนก็ ปัจจุบันนะคะก็คือต้องใช้ถึง 8 รูปีนะคะ 8 รูปีปากีสถานต่อ 1 บาทไทยนะคะ ในการแลกกลับมาเป็นเงินไทยนี่ซึ่งถือว่าได้น้อยมากนะคะ แต่เงินไทยแลกเป็นเงินปากีสถานนี่ก็คือได้เยอะนะคะ ได้เยอะอยู่ แต่การที่จะแลกเป็นเงินไทยนี่ก็คือต้องใช้เยอะนะคะ ที่จะแลกได้ 1 บาทไทยนะคะ ต้องใช้ถึง 80 รูปีถึงจะได้ 10 บาทนะคะ อะไรอย่างนี้เนาะ และก็ซึ่งอาจจะมองว่าตัวเลขนี้มันดูเหมือนค่าเงินไทยมันจะมีค่ามากอะไรอย่างนี้นะคะ ในสายตาเนาะว่าแบบหลายๆคนที่ไม่รู้นะคะ ก็จะคิดว่า เงินไทยเนี่ยมากกว่าปากีสถานถึง 5 เท่านะคะ ถึง 5 เท่าแต่นะคะ แต่ในการใช้จ่ายนะคะ ในการใช้จ่ายหรือว่าค่าครองชีพที่นู่นถือว่าแพงมากๆนะคะสำหรับมี่คือแบบ แพงมากคือไม่ได้ต่างจาก ที่ประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวของเครื่องใช้อาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือที่ปากีสถานเนี่ยเขาจะไม่มีศูนย์ควบอะไรอะศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ มันจึงทำให้ราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ตามเนี่ย คือแพงมากนะคะ แพงแพงมากแพงพอๆกับที่ไทย และก็หลายๆ อย่างแพงกว่าที่ไทยด้วยซ้ำไปนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่ของดีนะคะในที่นี้ไม่ใช่ของดีหมายถึงว่า ส่วนใหญ่เป็นของนำเข้าแต่ไม่ใช่นำเข้าจาก ดูไบหรือว่าคูเวตหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็นำเข้าก็จะมีจากที่หลักๆที่เอมี่เห็นเลยก็คือจะเป็นจากจีนนะคะ ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะคะว่าของที่นำเข้าจากจีนมันไม่ใช่ของดี ไม่ใช่ของดีคือมันเป็นของปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไม่ทนใช่ไหมคะ แต่เราต้องไปซื้อในราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยที่ปากีสถานเอมี่บอกเลยว่าเอมี่ไปที่นู่นอะ เอมี่ไม่ซื้ออะไรกลับมาเลยนะคะเอมี่ไม่ซื้ออะไรกลับมาเลย ไม่มีของฝากอะไรให้ใครเลย เพราะเอมี่ว่าซื้อของที่ไทยได้คุณภาพกว่า ดีกว่าและก็ไม่แพงเท่าที่ปากีสถานด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นว่าเอมี่จะซื้อ นาฬิกานะคะ ซื้อที่ไทยเราซื้อแค่เรือนละ500อะไรอย่างเงี้ย แต่ไปที่นู่นอะเราตกซื้อคือ เรือนละประมาณ700-800อะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญนาฬิกาที่เราซื้อแบบแบรนด์หน่อยอย่างพวกคาซิโอหรืออะไรเงี้ยที่แบบราคา 2-3 พันที่นี่ไปซื้อที่นู่นนะคะ เรือนละเป็นหมื่นนะคะ โดยเฉพาะในห้างเนี่ยเขาขายประมาณ 50,000 รูปี 50,000 รูปีก็เนี่ยแหละค่ะ นี่เลยก็คืออยู่ประมาณ 50,000 เอ้ยก็คืออยู่ประมาณ 10,000 บาทไทย นะคะ 50,000 รูปีเท่ากับแบบ10,000 บาทไทยอะไรเงี้ยคือแบบอุ้ยแพงมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซื้อที่นู่นนะคะ ไม่ว่าจะของอะไรก็แล้วแต่เอมี่บอกเลยถ้าใครจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปเยี่ยมแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไปที่นู่นเข้าของเครื่องใช้เรามีแนะนำว่าให้เราซื้อจากที่ไทยไปจะดีกว่านะคะ แม้กระทั่งแชมพูนะคะ แชมพูหรือสบู่อะไรอย่างนี้นะคะเอมี่ใช้ รอบที่แล้วเอมี่ไปเอมี่ลืมติดแชมพูไปด้วย เพราะว่า รีบนะคะ แล้วก็ของเอมี่ค่อนข้างที่จะใช้เตรียมของเยอะอะไรอย่างเงี้ย รีบแล้วก็ไม่ได้ซื้อแชมพูไปทุกครั้งจะเอาแชมพูจากที่ประเทศไทยไปตลอดอะไรเงี้ย แต่พอไปถึงที่นู่นไปใช้ยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันกับที่ไทยเลยนะคะ แต่ไม่ได้เรื่องนะคะ บอกเลยว่าไม่โอเคมากๆนะคะ ผมเส้นผมนี่แข็งกระด้างมากเลย จนแบบนี่ก็ไม่แปลกใจนะคะ ว่าทำไมผมผู้หญิงที่นี่เขาถึงแข็งกระด้างแบบนี้นะคะ เป็นเพราะแชมพูเขานี่เองนะคะ คือแบบ สระ2รอบ3รอบก็ยังไม่นิ่มอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไว้ใจแม้กระทั่งโลชั่นนะคะ ซื้อแพงที่นู่น ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะวัสลินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นู่นไม่ได้โอเคเลย ซื้อจากที่ไทยไปดีกว่า ไม่แพงแล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพด้วย ไปที่นู่นของแพงแทบทุกอย่างเลย ต่างจากที่ไทยมาก เสื้อยืดเราสามารถซื้อได้ตัวละ 99 บาทที่ไทย ไปที่นู่นเราต้องไปซื้อตัวละ 300 400 และที่สำคัญเป็นของก๊อปของจีนอะไรเงี้ย ซึ่งไม่โอเคมากๆ แต่ว่าถ้าเราจะไปซื้อของไทยที่นู่น เพราะว่ามันก็มีแบบนำเข้าจากที่ไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำอัดลมน้ำผลไม้หรือว่า มันหรือว่าเป็นของกินอะไรต่างๆที่นำเข้าจากไทยอะค่ะ ก็มีนะคะ แต่มันแพงกว่ากันถึง 4-5 เท่าเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเอมี่ก็ไม่โอเคจากตรงนั้นนะเราซื้อที่ไทยแค่100เดียว แต่เราต้องไปซื้อที่นู่นถึง 500 ถึงต่อให้มันเป็นของนำเข้าก็เถอะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำนะคะ ถ้าใครจะไปซื้อของจากที่ไทยไปนะคะ แล้วก็เราไปที่นู่นเราไม่ได้ของดีหรอกค่ะ อะไรเงี้ย แล้วก็แถมต้องซื้อแพงด้วยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็มาบอกไว้เนาะว่าของข้าวของเครื่องใช้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อจากที่ไทย ค่าเงิน ของเขา น้อยกว่าที่ไทยถึง 5 เท่านะคะ แต่ การใช้จ่ายที่นู่นจะแพงกว่าที่ไทย จึงทำให้ ทุกวันเนี้ย มี เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคนตกงานขอทานกันเยอะ เพราะค่าแรงขั้นต่ำที่นู่นจะอยู่ที่แค่ประมาณ 17,000ถึง20,000รูปีก็ตกประมาณ 4,000 บาทไทยนะคะ เต็มที่ 3,500ถึง 4,000 นะคะ ก็คิดดูแล้วกันถ้าข้าวของแพงขนาดเนี้ย ของที่ปากีสถานแพงขนาดเนี้ย วันหนึ่งเนี่ยใช้แค่ซื้อของข้าวของเครื่องใช้เนี่ยเงินเดือนก็ปา เข้าไปแทบจะหมดแล้วนะคะ ก็หมดหลากหลายหลายพันรูปีแล้วอะไรเงี้ยซื้อใช้จ่ายต่อวันก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะไปพอจ่ายอะไรนะคะ อาหารจานหนึ่งก็จานละประมาณ เป็นพันนะคะ หลักพันรูปีนะคะ ก็ประมาณ 200-300อะไรเงี้ย พันรูปีเดือนหนึ่ง ก็ ถ้าตีซะว่าวันละพันรูปีก็เดือนหนึ่งก็ 30,000แล้วอะค่ะ ซึ่ง ไม่มีทางอะค่ะ ไม่มีทางว่าจะพอใช้หรอกมันถึงทำให้ปากีสถานเนี่ย ผู้คนเขา ยากจน แต่ถ้าคนมีก็คือมีเลยนะคะ เราสามารถมองออกเลยว่า แค่เขาแต่งตัวดูดีมีเงินใช้ หน้าที่การงานดีเนี่ยเขาก็ มาตรฐานเขา บ้านเขาก็พอๆกับที่ไทยแล้วล่ะค่ะนะคะ ฐานะก็พอๆกับคนไทยนะคะไม่ได้ใช่ว่าจะยากจนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าถ้าคุณจนจริงๆคุณ ไม่มีเงินใช้ขนาดไม่มีเงินซื้อข้าวของหรือว่าใช้จ่ายที่ปากีสถานได้หรอกค่ะ เพราะมัน แพงมากนะคะแต่มีแบบไปแล้วเสียดายตังค์ <laughs> นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเอมี่จะนำคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ